ช่วงรู้ทันป้องกันได้
ในช่วงของรู้ทันป้องกันได้นะคะมาดูกันเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นะคะที่ตอนนี้ก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะโดยความรุนแรงของเชื้อเนี่ยลดลงระดับภูมิคุ้มกันของประชาชนอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมากซึ่งมาตรการสำคัญก็คือขอความร่วมมือกลุ่มเสี่ยงรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนั่นเองนะคะทางด้านของนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็บอกว่าทางคณะกรรมการประเมินสถานการณ์โควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้นำเสนอข้อมูลสถานการณ์โควิด -19 ในที่ประชุม EOC ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้ดีขึ้นมากนะคะในขณะที่ความรุนแรงของเชื้อลดลงค่ะแล้วก็ระดับภูมิคุ้มกันของประชาชนอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมากนะคะทั้งจากการฉีดวัคซีนแล้วก็การติดเชื้อก่อนหน้านี้ซึ่งมาตรการสำคัญในขณะนี้ค่ะก็ต้องขอความร่วมมือประชาชนขอให้กลุ่มเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม 607 608 ผู้สูงอายุหรือว่าผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะให้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อลดโอกาสที่จะป่วยรุนแรงแล้วก็โอกาสที่จะเสียชีวิตนะคะรวมทางได้มอบหมายทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมพัฒนาระบบสาธารณสุขในการรับมือประเด็นท้าทายหลังพ้นยุคโควิดตามที่คณะกรรมการ MIU กระทรวงสาธารณสุขได้ให้ข้อเสนอแนะทางนโยบายนะคะทางนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ให้ทุกหน่วยงานได้เตรียมความพร้อมประสานความร่วมมือดำเนินการพัฒนาระบบสาธารณสุขในการรับมือประเด็นท้าทายหลังจากพ้นยุคโควิดเพื่อพัฒนาระบบและก็การดูแลประชาชนให้มีสุขภาพมีความปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นมาตรการในการที่จะ ให้กลุ่มเสี่ยงนะที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะคุณผู้ฟังนะถ้าเกิดว่าถึงคิวที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นก็ขอให้เข้ารับการฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราให้สามารถป้องกันโรคได้ดีมากขึ้นค่ะ